สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ 7 ถึง 15 กรกฎาคม 2568 นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครที่ได้เข้ามาพบมาเจอกัน แล้วก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่ 7 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะ คุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ แต่เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาดูกัน ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ Hangman Hangman เป็นลักษณะของการหยุดการนิ่ง การนะมีปัญหาเจ็บป่วยในเรื่องของปวดหัวไมเกรน เจ็บขาเข่านะคะ ปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้บางคนหยุด บางคนนิ่ง บางคนออกจากงาน บางคนตกงาน บางคนถูกหลอกเนาะ มีความเสี่ยงเนาะในเรื่องของการลงทุน นะคะ แต่ว่าบางคนเขาเรียกว่าคุณน่ะ คุณเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรมองมุมกลับอ่ะ เห็นไหมคนอื่นอ่ะไพ่ใบอื่นๆ มันจะเป็นลักษณะของการยืนตัวตรงใช่ไหมแต่ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของการห้อยหัว เนอะเพราะฉะนั้นความคิดของคุณมันจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น คุณจะเป็นคนคิดต่าง คิดแปลกแตกต่างจากคนอื่นนะคะแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นผลเสียเนาะบางทีการคิดต่างมันก็ เหมือนได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ช่วงนี้บางคนหยุดนิ่ง บางคนใช้เวลานี้เพื่อมีสติมีสมาธินะคะ บางคนเนี่ยเห็นไหมพอคุณนิ่งคุณมีสติ คุณนั่งสมาธิเนาะคุณจะรู้ว่าเหมือนมันเกิดแสงสว่างขึ้นในความคิดของตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะดำเนินเดินทางไปในทิศทางใดนะคะ เหมือนต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ช่วงนี้ที่ต้องระวังก็มีในเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างที่เราบอกเนอะบางคนปวดหัวไมเกรนเนอะอาการไมเกรนที่เป็นอยู่กำเริบเนอะหรือไม่ก็ให้ระมัดระวังอาการปวดขาเจ็บเข่านะคะ มาไปต่อนะThe Star The Star เนอะเป็นลักษณะของการอธิษฐานการขอพรก็ได้นะคะ The Star เนอะหมายถึงสิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณมุ่งหวังเนอะมันกำลังจะสำเร็จนะคะ The Star ถ้าแปลตัวตรงเนอะตามตรงเนอะก็หมายถึงดาราความมีชื่อเสียงนะคะบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์ MC YouTuber แบบนี้คุณก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังมีเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะคะการเงินเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งเป็นเงินเก่าเงินมรดกเงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณสามารถปลดหนี้ได้และชีวิตดีขึ้นจากเดิมนะคะ มันเป็นลักษณะของการ ดำเนินเดินไปแบบช้าๆ ไม่ได้มาแบบปุ๊บปั๊บทีเดียวแบบจู่โจมเข้ามาเนอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของงานในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือในเรื่องของสุขภาพเนอะต่อจากนี้ เขาเรียกว่ามันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายและมันจะกำลังดีขึ้นนะคะมันจะกำลังเขาเรียกว่าเจอทางออกเจอหนทางวิธีแก้ไขถ้าคุณติดขัดมีปัญหาเป็นแฮงแมนอยู่นะคะThe Star เนอะหมายถึงความ เขาเรียกว่าอะไรความจริงใจอ่ะความบริสุทธิ์ความจริงใจ นะคะความได้เจอกับแสงสว่างหรือความได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างนะคะเป็นลักษณะของ ได้เจอกับแสงสว่างนำทางเนาะ มันทั้ง The Hangman เนาะ The Hangman มันก็เหมือนลักษณะของการ พลิกฟื้น เนาะพลิกฟื้นจากอะไรที่มันเคยย่ำแย่เนาะ The Star ก็เหมือนกัน The Star หมายถึงความหลุดพ้นการได้เจอกับแสงสว่างนำทางหรือมีสิ่งดีๆที่นำทางชีวิตไปให้เราได้เจอกับความราบรื่นเนาะปัญหาอะไรที่เราเจออยู่มันจะมีวิธีมีหนทางแก้ไข ได้เจอกับความสุขความสงบเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยงานกำลังเขาเรียกว่าราบรื่นขึ้นนะคะความสำเร็จความสมปรารถนาคุณจะคว้ามันมานะถึงมันจะยากแต่คุณจะทำได้นะคะ ในเรื่องของงานThe Star เป็นลักษณะของการทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้งานทำงานแบบสบายๆไม่รีบเร่งเป็นลักษณะของความเรียบง่ายเนาะทำงานอยู่ที่บ้านหรือทำอะไรสื่อสิ่งพิมพ์ออกแบบสถาปนิกอะไรแบบนี้อยู่ที่บ้านก็ได้นะคะถ้าคุณรองานอยู่ ตกงานอยู่รองานอยู่เนาะ รองานใหม่อยู่คุณจะมีเกณฑ์ได้สมหวังนะคะรองานอยู่จะสำเร็จจะสมหวังเนาะ มันหมายถึงความหวังอะ ความหวังการมองโลกในแง่ดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้คิดบวกเอาไว้เยอะ คิดในแง่ดีในเรื่องในสิ่งที่เรา หวังในเรื่องของสิ่งที่เรารออยู่นะคะ แต่คุณนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่คนเดียวหรือเป็นโสดมานานทำอะไรคนเดียวได้เองเนาะกินข้าวดูหนังฟังเพลงไปไหนมาไหนเองคนเดียวได้เนาะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ มา ไปต่อนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มา โอ้โหหกคทานะคะ ในเรื่องของงานคุณกำลังจะได้รับชัยชนะเนาะ หกคทาเป็นลักษณะของ Victory Card เนาะชัยชนะความสำเร็จ การได้มีชื่อเสียงการได้ เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะหลังจากที่เราเคยฝ่าฟันมานานในเรื่องของงานเนาะคือก่อนที่มันจะเป็น6คทามันต้องเป็น5คทามาก่อนเนาะเรามีความคิดว่าแบบนั้นเนาะคือการมุ่งมั่นกันเขาเรียกว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรมากมายคุณสามารถฝ่าฟันมันมาได้แล้วนะคะตอนนี้มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับชัยชนะในเรื่องของงานการประสบความสำเร็จนะคะหรือรออะไรอยู่มุ่งหวังอะไรอยู่นะบางคนรองานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้นะคะ หรือคนที่มีงานประจำทำงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายเห็นผลงานนะคะ มาโอ้โห Two of Cups คนโสดนะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะเป็นลักษณะของ การได้พบเจอกับคนที่เคยมีความผูกพันกันมาก่อนนะสองถ้วยเนอะถ้วยเป็นลักษณะของความสุขเป็นลักษณะของความรักใช่ไหมสองถ้วยเป็นลักษณะของความรักที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนแล้วพัดพากกันไปตอนนี้เหมือนคุณได้เดินทางมาหากันจนเจอนะคะอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้ในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักนะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้สำเร็จสมหวังนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้หวังในเรื่องของความรัก แล้วคุณอยากอยู่คนเดียวช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอกับกัลยาณมิตรคนที่จะมาสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาแนะนำนะคะในสิ่งดีๆให้หรือถ้าคุณเป็นคนที่ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วคู่ที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีนะคะเขาเป็นคนที่สามารถปรึกษาก็ได้ เดินทางไปเคียงคู่กันอย่างมีความสุขได้นะคะเหมือนคุณได้เจอคู่ของคุณแล้วนะคะคนนี้เป็นคู่ที่เขาเรียกว่ามีคำมั่นสัญญากันมานะคะ มา สามดาบมาทำไมก่อน เจอคู่แล้วมีสามดาบมาก่อนหน้านี้มาไพ่ตำแหน่งนี้มันตกตำแหน่งสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ <coughs> บางคนเนาะ บางคนได้มี ความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของ รักสามเศร้าเราสามคนเนาะเพราะไพ่สามดาบเนาะมันเป็นลักษณะของบุคคลที่สามที่มาทำให้ความรักของเราสั่นคลอนมีปัญหามีอุปสรรคนะคะถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักไพ่สามดาบมันจะเป็นประมาณว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะถูกนินทาว่าร้ายให้ร้ายป้ายสีพูดจากันแนะกันแหนทั้งต่อหน้าและลับหลัง หรือพูดจาเสียดสีทิ่มแทงหัวใจทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจจากคำพูดของคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิดขึ้นถ้ายังไม่เกิดขึ้นเตรียมตัวรับมือจะได้เจอกับปัญหาแบบนี้แน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเหมือนคุณเองคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ในสังคมมันไม่มีอะไรที่มันราบรื่นเนอะต่างคนต่างใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ หรืออีกในหนึ่งสามดาบอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความเจ็บป่วยในเรื่องของ ความดันหัวใจแบบนี้นะคะใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพให้ปรึกษาแพทย์นะคะมาไปต่อนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอาหกดาบนะคะหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางเนาะบางคนมีเกณฑ์เดินทางทางน้ำ บางคนมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคถูกใส่ร้ายป้ายสีอยู่แล้วไม่สบายใจอยู่แล้วมีความทุกข์เนาะ อยู่แล้ว เขาเรียกว่าไม่ตอบโจทย์นะคะ เหมือนคุณตัดสินใจเดินทางหันหลังให้กับเรื่องเดิมสิ่งเดิมออกมาจากตรงนั้นแล้วนะคะแต่การออกมาในครั้งนี้ของคุณดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมไพ่ดาบมันมี ไพ่หกดาบมันมีการพกพาเอาปัญหามาด้วยนะคะปัญหามันอยู่ในเรือที่คุณเดินทางมานี่แหละนะคะทุกๆอย่างต้องใช้เวลานะคะพี่ไพ่บอกแบบนี้เนาะ ปัญหาอุปสรรคทุกๆอย่างมันไม่ได้ถูกแก้ไขไปแบบรวดเดียวจบทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เนอะในชีวิตเราเนาะมันจะค่อยๆต้องค่อยๆแก้ไขทุกๆเรื่องทุกๆอย่างมันจะค่อยๆหายไปเองนะคะช่วงนี้ถ้าเป็นหนี้อยู่อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคุณกำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามานะเนี่ย นะอย่าเพิ่งไปสร้างหนี้เพิ่มในช่วงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะ ดีขึ้นเองนะคะตามลำดับขั้นนะคะ มาไปต่อนะโอ้ย มันตกมาหลายใบเราขออนุญาตเอาใหม่นะคะ มา ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ7 ถึง 15โอ้อีกแล้วตกหลายใบอีกแล้วเอาใหม่ <laughs> เราไม่มีสคริปต์นะเราเปิดสดสดจับสดสดเลยนะคะ มา6ถ้วยนะคะ6ดาบแล้วก็มี6ถ้วยว่ะ6ถ้วยหมายถึงความรักความสุขที่มาจากครอบครัวนะคะมาจากลูกหลานบุตรหลานเนาะบุตรหลานให้ความสุขเนาะอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับ บุตรหลานแล้วมีความสุขนะคะแต่ว่า6ถ้วยอ่ะในตามนัยยะของเขาอ่ะเขาหมายถึงรักเก่ารักเก่าหวนคืนก็ได้หรือมีโอกาสได้ไปพบเจอกับมิตรภาพเก่าๆเพื่อนเก่าก็ได้เนอะมีเกณฑ์ได้ไปสังสรรค์ปาร์ตี้กินเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไร เลี้ยงรุ่นได้ไปเจอเพื่อนเก่าเนาะแฟนเก่าคนสมัยเด็ก คนที่เราเคย puppy love ด้วยสมัยเรียนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือได้กลับไปทำอะไรเก่าๆกลับไปทำงานเก่าก็ได้นะในบางคนเนาะมีเจ้านายเก่าเนาะเรียกกลับไปทำงานเดิมเนาะงานที่เราเคยออกมาแล้วเนาะอยากได้ตัวเรากลับไปอีกยังไงเรามีความสามารถสื่อทางนั้นนะคะ มันเป็นลักษณะของอะไรที่มันเคยทำไปแล้ว อะไรที่มันผ่านไปแล้วไม่ว่าจะเป็นงานหรือความรักนะคะช่วงนี้ถ้าอยากทำอะไรเพิ่มเติมเนาะบางคนมี ภาระค่าใช้จ่ายเยอะเนาะมีงานประจำก็จริงแต่ว่าอยากมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอยากทำงานที่2มีรายได้ที่2เพิ่มขึ้นเนาะช่วงนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กจะดีนะคะเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็ก อะไรแบบนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเด็กแบบนี้ดีนะคะ มาไปต่อนะขออีก3ใบนะคะ หรือช่วงนี้เขาเรียกว่า ครอบครัวอบอุ่นนะคะได้กลับไปเจอญาติพี่น้องหรือเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยเด็ก หรือคนที่เราเขาเรียกว่าอะไรไม่เจอกันมานานแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ได้กลับไปเจอเขาอบอุ่นมีความสุขดีนะคะ มา3เหรียญนะคะ3เหรียญเป็นลักษณะของการ เซ็นสัญญาว่าจ้างมีเพื่อนร่วมหุ้นคนร่วมทุนนะคะหรือ เรา เคยยื่นเอกสารอะไรไว้เนอะมันเป็นลักษณะของการรอในเรื่องของการอนุมัติในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับเร็วๆนี้นะคะใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เซ็นสัญญาว่าจ้างในเรื่องของงานนะคะหรือบางคนถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนอะนอกจากจะได้เจอกับคนเก่าคนเดิมแล้วเนอะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้สานสัมพันธ์กับคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะพัฒนาเติบโตจากความใกล้ชิดเนาะจากเป็นเพื่อนก็พัฒนาอยากเรียนรู้อยากทำความรู้จักกันให้มากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ มาโอ้โหจริงด้วย Eight of Cup บางคนมีเกณฑ์ได้พบรักและรักครั้งนี้คือคู่แท้ของคุณด้วยนะคนโสดนะเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบรัก มีเกณฑ์ได้พบคู่ มีเกณฑ์ได้แต่งงานมั่นหมายใครที่ศึกษาดูใจ กับแฟนเนาะกับคนรู้ใจกับคนสนิทเนาะคุณมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะเนี่ย หรือคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรัก จากการเดินทางในครั้งนี้จากการได้กลับไปเจอเพื่อนเก่า หรือจากการที่เพื่อนมาเขาเรียกว่า พัฒนาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือบางคนได้เจอกับรักแรกพบก็ได้ใครอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะมันเป็นลักษณะของไพ่1เหรียญเนอะมีไม่ใช่1เหรียญ1ถ้วยเนอะการเริ่มต้นนะคะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ ใครมีรักดีอยู่แล้วนะคะมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นเนาะเดินทางไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะคะเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะเขาเรียกว่าบางคนมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะคะคุณก็อาจจะได้ของขวัญของฝากของกำนัลของชิ้นใหญ่จากคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้นะคะขออีกใบหนึ่งราศีสิงห์นะคะลัคนาสิงห์นะคะช่วงนี้มีความสุขดีเนาะไพ่หนึ่งถ้วยหมายถึงความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์เนาะได้ทรัพย์สินได้ของขวัญได้ของฝากนะคะ มา7เหรียญนะคะ7เหรียญเป็นลักษณะของการ รอ เงินที่เราเคยลงทุนลงแรง เงินที่เราใช้น้ำพักน้ำแรงของเราสร้างมันไปแล้วแต่มันยังไม่กลับมาสักทีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินโบนัส เงินตกเบิก รอตัวนี้อยู่เงินก้อนใหญ่ซะด้วยนะคะ7เหรียญเลยนะคะ สิ่งที่คุณรอกำลังจะมาเนาะไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละ เนาะมันกำลังจะมานะคะกำลังจะได้กำลังจะสมหวังไม่เกิน3 ถึง 6 เดือนนี้เนี่ยอะ เงินที่ เขาเรียกว่าอะไรบางคนหยุดบางคนนิ่งบางคน รอเป็นลักษณะของการรอเนาะไพ่เหรียญเนาะรอในเรื่องของการเงินแต่ถ้าแตกต่างถ้าอ่านในเรื่องของอื่นๆเนาะ อย่างเนี้ย บางคน มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเราเป็นการอ่านโดยรวมเนาะเพราะฉะนั้นเราจะอ่านรวมๆให้ทั้งหมดนะคะมันไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะบางคนอาจจะมีความรักดีมีความสัมพันธ์ดีแต่ถ้าคุณเคยเนี่ยกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีบุคคลที่3มือที่3ไพ่7เหรียญมันจะประมาณว่ากำลังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะ โอเคนะคะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ เป็นเรื่องราวที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเป็นการรอคอยที่ดี รอให้เจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะ สิ่งที่อธิษฐานสิ่งที่ขอพรไว้ขอให้สำเร็จขอให้สมหวังไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสุขขอให้คุณได้มันไปทั้งหมดนะคะ ใครอยาก อ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะติดต่อได้ที่ ID Line ที่เราขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอนะคะรายละเอียดค่าครูอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ยังรอนะคะ เรามาทำคลิปล่าช้าเราขออภัยจริงๆนะคะวันนี้เรา ต้องลาไปเพียงเท่านี้ Magic Tarot by Kitty ค่ะ